ไปเอากีตาร์เลยพี่เผาเขายืมกีตาร์ไป ว่าจะซื้อ ฮะ ต้องหลายนานแล้ว ไม่ได้มั้ง ไม่ได้มั้งไม่ได้มั้งไม่รู้นะไม่น่าจะได้แล้วมั้ง
เสียง
ไม่ได้มั้งไม่รู้ไม่น่าจะได้แล้วมั้ง
เสียง
ไม่รู้เหมือนกันคนถ้าเป็นบริษัทอะรู้จักอะบริษัทรู้จักกัน
นั่น
ไม่
เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนอวตารเดิม ขอแต่งตัวก่อนอวตารเดิม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง Feirn°Channel นะคะ
สุดแต้มสุดแต้มไม่ต้อง
วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง Feirn°Channel นะคะ
ไม่ต้องเล่น ไม่คุยจ้าไม่คุย
คุย
ไปไหนล่ะ
ATVEHAMHUNGF8F เซต
สวัสดี
เล่นเกมกบ
อะไรนะเล่นเกมอะไรอ่ะ
บอกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เล่นเกม กบ เล่นเกมกบ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อืม นะกดไลค์ให้ด้วย
ฝาก อ่ะใช่ติดใจเกมกบไง
เล่นเกมเหมือนกันเลย
เฮ้ย
เอาใส่มานี่ก่อน มานี่ก่อน เอามานี่ก่อน เอาก่อน เดี๋ยวค่อยไปนะไปนะไปนะ
เกมฆาตกรไม่เล่นนะเฟิร์น
เฮ้ย
เฟิร์น
ฮะ
เกมฆาตกรไม่เล่นนะ
อ้าวเหรอ
หรือว่า
อ่ะฮะ
เกมมาตอมมันมีฆาตกรไม่เล่นนะหรือว่า
ดูแล้ว
ห้ามเล่นนะเกมฆาตกร บอกว่า ฝากคนดูเขาติดเฮ้ยเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นสี่คนเฟิร์นใครเข้ามาใหม่ฝากติดตาม
หืม ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เข้ามาเล่นด้วยกันไหมถามเลย
เข้ามาเล่นด้วยกันไหม
เขาใส่จะไปวุ่นวายอะไรนะ
หนูจะดี
สารินีแสงแก้วพาสาม เซต เก็บอันนั้นไม่สนุกเพราะผมตายตลอด
อ๋อ เป็นตลอด
เพื่อนเพื่อนจะเล่นกันหรือเปล่า
ต้องถามคนดูก่อนนะ ถ้าเกิดผลอันไหนโหวตเยอะสุดก็เล่นอันนั้น ใครจะเล่นเกมกบไหม
ฉัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มีใครจะเล่นเกมกบไหม ถ้าเกมกบพูดได้เลยนะกบ แต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เอานะ
ATVEHAMHUNGF8F เซต ผม
เขียนคำว่ากบนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมกบ ถ้าเคยไม่เอาก็เขียนไม่เอานะ
สารินีแสงแก้วพาสาม
อืม
เซต แต่ผมเล่นเดอะแฟส ก่อน ATVEHAMHUNGF8F เซต กบ
กบ
อบอบ
เดี๋ยวฟัง กบ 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 มีใครเข้ามาอีกไหม มีใครจะเล่นอีกไหม น่าจะเข้าแล้วนะ นะ เดี๋ยวก่อน ไม่มีใช่ไหมเข้าแล้วนะ อุ้ย อยากได้ 6 PM อ่ะ ออกุส ออกัส อยากได้ 6 PM เอ้ยขอดูโปรไฟล์เพื่อนแป๊บนึงนะ เข้าเกมกบรอได้เลยเดี๋ยวจอยไป นะ เดี๋ยวจอยไปเข้าก่อนเลยดิขอดูโปรไฟล์ก่อน โปรไฟล์ของน้องออกัส เข้ากับใครอ่ะ ได้ 6 PM กับใครเอ่ย กับกุกับกุชิง ฮาโลบาลาฮาโลบาลา ดิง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 มาเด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  ใครเอ่ย นี่คือใคร นี่แบบอะไรอะ แบบอะไร แบบอะไรอะ ฉันต้องการดูว่าแบบอะไร เอา เข้าเกมกบรอได้เลย เดี๋ยวขอดูเช็คอะไรสักแป๊บหนึ่ง โอเค เข้าไปแล้ว จอยมาได้นะ
เค เพราะฉันขึ้นไปบนป้ายได้แล้ว
ออกไป อบ อบอบอบ
สารินีแสงแก้วพาสาม เซต ขอไปฟาร์มของก่อนเดี๋ยวจอยอตาม
โอเค ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ATEVEHAMHUNGX8F เซต ATEVEHAMHUNGX8F ไม่รู้เขียนทำไมคลายเครียดอะ
ไม่รู้เขียนทำไมใครเครียด เขียนเอียงอะเดี๋ยวไม่เข้าใจประโยคนี้เท่าไหร่อะไรนะ อ๋ออ่านอันนี้ใช่ไหมอ่านชื่อโอ๊ย
เฮ้ยฉันลอยได้ ฉันลอยได้ เฮ้ยฉันลอยได้
เอ้ยเอ้ยหมดแล้วหมดเกมแล้วเอ้าเข้ามาก็ได้เป็นเลยเหรอ
เฮ้ย
ทำไมเข้ามาต้องได้เป็นกบด้วย
ฉันลอยได้ เฮ้ย
เอ้ยทำไมฉันต้องได้เป็น ทำไมฉันต้องได้เป็นถามหน่อย คนอื่นมีเป็นสิบสิบทำไมให้ฉันเป็นฉันเพิ่งเข้ามาเองฉันก็ได้เป็นแล้ว
ATEVEHAMHUNGX8F
อ่ะ
เซต เป็นเฉย
เออจริงอยู่ดีๆก็เป็นกบ ไว้ โดนกบดัก
หนูทีน่า
โดนกบดัก
ใครให้เล่นเกมอ่ะ ไม่อยากเล่นไม่ต้องเล่น
โดนกบดัก เฮ้ย ใครมาชุบวะ
ไม่ต้องเล่น
อ๋อ
ดูการ์ตูนไป
เผลอไปใกล้
ไม่อยากเล่นไม่เอาเล่นแล้วชอบหัวร้อนไม่เอาไม่เอาเล่นไม่เล่น
ไม่น่าเข้าไปใกล้เลย
เล่นดูการ์ตูนดูการ์ตูนไปดูการ์ตูนแล้วจะโทรศัพท์เก็บ
อุ้ยชุบไวจัง ชุบไวจัด ชุบไวจัด
สารินีแสงแก้วภาสัม
ทำอะไร
เซ
นั่งลงดิลุกนั่งลงดิ
นี่แน่
ขอไปเฝ้าก่อนเพราะจะครับดา
นั่งลง จะดูโทรศัพท์หรือยังไง นะ
แกมาหาฉันนี่
จะเล่นเกมดูโทรศัพท์
อุ้ย อุ้ย
เล่นเกมดูโทรศัพท์
โจชุบ ชุบ ชุบ ทำไมชุบ อย่าชุบ
ดูโทรศัพท์เราไม่เล่นเกมนะรู้ป่ะ รู้ป่ะ อยากเล่นเกมป่ะ
โดนแล้วหนึ่ง
อยากเล่นไหมลูก
อุ้ย
นั่งนั่งไม่ได้อยากเล่นเกมไหม
พลาด
อยากเล่นเหมือนใคร
พลาด อย่าพลาดอย่าพลาด
อยากเล่นต่อลูก
อย่าพลาด
เอาไอ้ก็อยากเล่นนะอยากเล่นมาป่ะ เอาดิ มาป่ะดิ
อุ๊ย โดนแล้ว
เล่นเกมไม่หายเลยโอ้โหเล่นเกมไม่หายเลย
ไม่เนียน ไม่เนียน ไม่เนียน
ATVEHANHUNGF8F
ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก
เซ ผมอายุที่พี่แอบเมื่อวาน
อยู่ตรงไหนเนี่ย
สารินีแสงแก้วภาสัม
อยู่ตรงที่มันหวาน
เซ ของยิ่งเฮือก็ได้ดี
อุ้ย อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ล็อกเกอร์เปล่า อยู่ในล็อกเกอร์ไหม อุ้ย มันมีคนไปชกแน่เลย ชัวร์ 100% นี่ไงว่าละ นี่ไง มาชุบหรอ มาชุบหรอ เฮ้ย เหลือคุณคนเดียว เหลือคุณคนเดียว บอกตำแหน่งหน่อยได้ไหม อุ้ย ไปชุบเพื่อนเปล่าอ่ะ ไปชุบเพื่อนเปล่า อย่าไปชุบเพื่อนนะจ๊ะ ฉันไม่อนุญาตให้ไปชุบ ลีลาลาลีลา
ATVEHANHUNGF8F เซ ร็อกเกอร์
อยู่ไหนเนี่ย อีกคนนึงขออีกแค่คนเดียวเอง ได้ไหมเอ่ย ขอร้อง เนี่ยเหรอ ใช่ป่ะที่หวานหวาน เฮ้ย ขอว่าคำใบ้หน่อย คำใบ้ ขอคำใบ้หน่อย อันนี้ลง ตรง
สารินีแสงแก้วภาสัม เซ พอขุดถ้ำทำไมได้แต่ขี้แตก
อุ๊ย
ATVEHANHUNGF8F
เนี่ยป้าที่หวานหวาน
เซ ในตู้
ที่หวานหวานใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงไหนวะ ไม่เจออ่ะ เฮ้ย ขอตำแหน่งหน่อยเถอะ ขอร้องแค่คนเดียวเอง ฉันต้องการคนแค่คนเดียว ขอร้อง
บอกเพื่อนว่าบอกเพื่อนมาเข้าห้องบอกเพื่อนว่าเข้าซีทุกวัน
บอกว่า
เขาไม่ค่อยเล่นเหรอ Roblox อะ
เล่นหนูตะกี้หนูก็เห็นเพื่อนหนูออนอยู่เล่นแบบ อุ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ATVEHANHUNG 8 F เซอายุในตู้ร็อกเกอร์
อยู่ในตู้ล็อกเกอร์เหรอ เออ อันนี้หลอกปะเนี่ย หลอกแน่นอนชัวร์ไป 100% อ่ะ อ้าว เฮ้ยโดนขโมยวิกอีกแล้ว ทำไมคนโดนขโมยวิกบ่อยจัง ไม่น่าเป็นกบ ไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าอยู่ตรงตู้ล็อกเกอร์ ขอร้อง อึ๊บ เย้ได้120 เหรียญ
ATVEHANHUNG 8 F เซพูดจริงพี่
อุ้ยทำไมชอบตดกันอยากรู้อะถามจริงมันแบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เลย เนี่ย อุ้ยเนี่ยตดอีกแล้วเนี่ย ไม่ชอบไม่ชอบ เสียงมันไพเราะเกินไป อุ้ยแต่ขอฉันไปหน่อยละกันนะ ครบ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  เนี่ยมันชอบตดเนี่ย อูอูอีอาอีอา อุ้ยเราไปดู skin กบกันไหม
ATVEHANHUNG 8 F เซที่ชอบตนเสียงใครต่อไพเราะ
อุ้ยอยาก มีใครอยากซื้อ skin กบไหม skin กบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ย น่ารักมาก อุ้ยอยากได้กบสีฟ้าไม่มีตังค์อ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นป่านนี้ตังค์เป็นหมื่นแล้วมั้ง ถ้าเล่นตอนนี้ อุ้ย โหมดเกมมีแค่โหมดเดียวเหรอ ตอนนั้นตอนที่พวกเราไป
สารินีแสงแก้วภาสามเซผมได้ของไอเอิร์นแมนดาเมใจ25
เนาะ อุ้ยได้ทำเหรอเนี่ยใครโหวตทำเนี่ยฉันไม่ต้องการเลยมันเล่นยากเกินไป อุ้ยไปแอบที่มันลับๆดิเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตามมาได้นะ ที่เคยพาไปแอบอยู่อะนี่ตรงเนี้ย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 เนี่ยตรงเนี้ยเออเนี่ยตรงเนี้ยมันแอบลับดีเนี่ย แล้วก็หันหน้าเข้าไปมันไม่หาไม่เจอเลยแหละบอกไว้ก่อน นอกจากมันเผลอเลี้ยวมาเนี่ย อุ้ยแอบแอบแอบอุ้ยอย่าหันหน้าอย่างนั้นดิ หันหน้าทางเนี้ยเดี๋ยวแสงไฟมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นแสงไฟ หันหน้ามานี่เร็วหันหน้าเข้าหาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันเห็นแสงไฟ อุ้ยออกไปดีกว่าตามมาตามมา อุ้ยกบไม่อยู่กบไม่อยู่ ตรงไหนวะ ลงถ้ำลึกๆลึกๆอะไรอะกบเหรอ กบอยู่นี่เหรอ เฮ้ยตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป นี่คือที่ไหนเนี่ย ที่มันไม่ควรมาอะกลับกลับกลับ มันไม่ มันเลอะมัน
อันติเฮ
กบอยู่ไหนอะมานี่มานี่ มันกลับออกมา ตรงนี้
ใจเย็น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 
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปไปไป เฮ้ยอย่าไปเล่นน้ำเยอะเดี๋ยวไม่สบายเอานะ เฮ้ยกบมายังเนี่ย กบไม่มาอีกเหรอ กบทำอะไรอยู่อ้าว คะแนนของกบ0 เหรียญเพราะว่าออฟไลน์ พวกเราคนได้คนละเท่าไหร่10 เหรียญ
ATVEHAMHUNGX8F เซผมชอบเล่นน้ำเน่า
ชอบเล่นน้ำเน่าโอ้คิดตะไคร่คิดตะไคร่น่าจะกินเลยโอ้ย มันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องตดกันเนี่ย มันไพเราะเกินไปเหรอ คน อยู่นี่ลาอุ้ยไม่ชอบเสียง
ใครตก
ฉันไม่ชอบเสียงเลิกตดได้ไหม
โอ้ยใครตกกันหมดเลย
บารีบารีรีกัตุกัตุชิง ตะลาลาลาตะลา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  โอ้ดิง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 มาดิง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  อุ้ยอยากได้ขวา อันนี้ก็ประมาณไม่มีอันไหนที่200 กว่าบาทเอง อุ้ยคุณได้เป็นกบอ่ะมันขี้โกงไหมอ่ะ มันจะขี้โกงเกินไปไหมถ้าคุณเห็นฉันไปแอบเนี่ย ขี้โกงชัวร์ 100%
โอ้ยแบบเดิม
ด่าอะไรอ่ะอุ้ยด่านี้อุ้ยดูตรงนี้แต่งตัวสีดำมาดีกว่า เฮ้ยมีคนเล่นเป็นโปร มีคนเล่นเป็นโปรอ่ะตะกี้เห็นบินอยู่อ่ะ ปึ๊บ อุ้ยกบมาแล้ว โอ้ยไม่ดักหลังนะเอ้ยไม่ใช่ดิคุณเห็นหน้าจอฉันนี่หว่า ลืมเลยคนดูเป็นครับคนดูเป็นกบอุ้ยมีคนมาชุบแล้ว
แล้วก็มีคน
อุ้ยอย่ามาอย่ามาขอร้อง
โอ้ย
แอบตรงไหนดีวะ
ต้องช่วยด้วย มันมีคนมาช่วยแล้ว
อุ้ยอย่าขอร้องอย่าเห็นหน้าจอฉันได้ไหมมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
แต่ฉันแย่
โดนแน่ฉันโดนแน่ โดนแน่โดนแน่ขอร้องอย่าตามขอร้อง ไม่อยากตัว อุ้ยขอร้องอย่ามาได้ไหมอะขอร้องไม่อยากนั่นอะ เพื่อนช่วยฉันด้วยเพื่อน อุ้ยอย่าเปิดหน้าจอดูได้ไหมว่าฉันอยู่ตรงไหน ลีลาลีลา บาเรบาเรรีนาคาปูคาปูชินาทะเลทะลาลาทะเลทะลาลา ปิโกปิโกปิโกทะเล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  ทะเลทะลาลาทะเลทะลา อุ้ยขอร้องอย่ามาหาฉันได้ไหมขอร้องไม่อยากนั่นอ่ะ อุ้ยอย่ามา อุ้ยอย่ามา อุ้ยมันอยู่ใกล้อยู่นะเพื่อนเพื่อนนะ คนไม่เห็นก็คือแย่ อุ้ยเพื่อนจะลงไปทำไมมันก็เห็นหรอกโอ้โห ทำอะไรไม่รอบคอบจะเอาซะเลย เฮ้ยกบมันมาแล้วกบมันมาแล้วแอบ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  เห็นชัดเจนเลยอ่ะเฮ้ยจะไปกระโดดให้ทำไม เดี๋ยวมันก็มาจริงหรอก
เออ
โกโก้โกโคโคฟานโตเอเลฟานโต ไม่หมดเวลาแล้วเหรอ ทำไมคุณทำแบบนี้ทำไมคุณหาไม่เจอ เมื่อกี้ล้มไปแล้วรอบหนึ่งเพราะคุณเห็นฉันใช่ไหม คนแบบอื่นเวลาแบบเนี้ย เขาใช้นกหวีดกันอันนี้คืออะไรตด เนี่ยไอ้หัวรูปถั่วเขียวเนี่ย จ้า ฮาลาเลโลฮาลาลาฮาลาลา อุ้ยเอาเอ้ยด่านนี้ชอบเล่นด่านนี้ชอบเล่นไม่ได้เล่นนานละเอาด่านนี้ ด่านนี้ เทร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยใครเป็นกบอ่ะ อุ้ยพวกเรามานี่เร็ว เราจะพาไปแอบที่ลับๆนั่นก็คือร้านขายเนื้อแอบตรงเนี้ยแอบตรงเนี้ยแอบเนียน มาแล้วอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆไว้ อย่าออกไป
กินยาเถอะ
KRAITHONG 5742 เซต ผมเพิ่งเห็นว่าพี่ไลฟ์
ไม่เป็นไร เพิ่งไลฟ์เหมือนกันนี่แหละ เว้ยอย่าออกไปอย่าออกไป มาแอบมานี่แอบตรงนี้แอบตรงนี้อุ้ยมันเห็นบาเรีย มันเห็นบาเรีย เฮ้ยเพื่อนรีบออกมารีบแอบมารีบมาแอบเร็ว เฮ้ยกบมาแล้วกบมาแล้วกบมาแล้ว กบมาแล้ว นึกว่ากบมันจะมา เฮ้ยเพิ่งรู้กบมันเดินมา โอ้ ใครล่อมาเอ่ย คือเพื่อนมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วคือ ยืนทำไมอ่ะยืนแบบยืน AFK ยืนแบบยืนมืออ่ะ แล้วกบก็เข้ามาแล้วก็มาตีพวกเรา โอ้ย ตดกี่คนเนี่ย 5,000อุ้ยเพื่อนเลเวล28ได้ดาบนี้แล้วเหรอ โอ้ อยากได้ดาบอันเนี้ย
ATVEHANHUNGX8F
เอาดิเอาดาบมันมืด
เซต ตดในเกมนี้เท่ากับคุณจะตดในชีวิตจริง500,000 ครั้ง
โห500,000 ครั้งขี้ไม่ออกมาเลยเหรอ อูอูอีอาอีอาอูอูอีอีอาอูอูอีอีอาอูอีอีอีอาอูอีอีอีอาอูอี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 อา
ไปรีบเร็วเข้าเกมจะเริ่มแล้ว
เออ
เปิดเกมเริ่มแล้ว
อ่าฮะ เกมเริ่มยังอ่ะ
เกมเริ่มแล้ว
อ๋อเหรอ แต่งตัวอยู่ อยากแต่งตัวสีดำสีดำสีดำดำ ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำ
ผลักออกทำไม ใจเย็นใจเย็น
อุ๊ยอันนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
ใจเย็นใจเย็น
ATVEHANHUNGX 8 F
อืม
เซ อาดัมตับเป็ดลองเป็นอาขาวดีไหม
อันดับตับขาไม่น่าเนียนนะไม่น่าจะเนียนเลยแหละ ว่าอันดับตับขาไม่น่าจะเนียนนะเอาอดัมตับดำนี่แหละ เสร็จแล้วอดัมตับ ตัดมาแล้ว โอ้ย ระหว่างรอเขาเล่นเกมกันแต่งตัวให้ตัวมันเล็กๆหน่อยละกันนะ เอาอะไรให้มันตัวเล็กดี มันหดยังไงนะ ภูมิการในร่างกาย โครงสร้างเอาแบนๆเนี่ยแบนๆแบนๆเอาแบนๆกว่านี้มีแบนๆอีกไหม ตรงนี้ มีแบนอีกไหม เออเนี่ยแบนแล้ว อ่ะไหนลองดิ เฮ้ยไม่ใช่
สารินีแสงแก้วภาสาม เซ ของผมลงตัวเล็กก่อน
เออว่ะตัวเล็กยังไงวะมันตัวเล็กได้แค่นี้มันหดตัวได้แค่นี้ เนี่ยน่ารักอะ เฮ้ย เสร็จละ โออีอาอาอาอีอีอี อาดัมตับเป็ดมาแล้วอุ๊ย ยังมีอะไรไม่พอใจอยู่ เขาเข้าออกออก เสื้อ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  ปิ๊บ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 อะไรก็ได้เอ้ยนี่ไงหดตัวขึ้นแล้ว ก็ต้องใส่อันนี้ อุ้ยอันนี้ มันดูแบบว่าสีเทาๆอ่ะ มันไม่ดำอ่ะ มันไม่ดูดีดูดีดำดำ มันไม่ดำ มันไม่ดำอ่ะ อ่ะ ไปเถอะ ลาตาสีโบสีดีได้สักสี อ้าว อีกคนออกทำไมเอ่ย เออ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  ลิลลาลาลิลา บาเรบาเรรีอ่ะฉันกลับมาแล้ว อาดัมตับดำมาแล้ว ทำไมพวกเราหดตัวได้แค่นี้
ตัวทำไมผมยาวมากเลย
อุ้ยคิดอะไรออกละ อูอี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 อา อูอีอูอีอี อูอีอูอีอี อูอูอาอีอีอูอูอีอีอา เกมจะเริ่มยังอ่ะ
ยัง
อีกนานไหม
แป๊บนึง
อีกนานไหมเอ่ย อูอูอะ อูอู พนังนะ ขอแต่งตัวก่อนนะ จะทำอะไรวะลืมละ โครงสร้างใช่ไหม ก็จะเป็นพวก อ่ะ ทำไมตัวบวมอย่างเงี้ย น่ากลัว
ร้านไหน
อ่ะ อันนี้ก็ได้ ไม่งอ เกมเริ่มยัง
ยัง เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเฟิร์น
โอ้ยได้อดเล่นอีกตาหนึ่งอีกแล้วว่ะ
ก็เฟิร์นแต่งช้า
อิลิลิลาอิลา ปาเรปาเรรีดูก็ได้ คนที่สีดำ
สารินีแสงแก้วภาสาม เซต เอาให้โลกนี้เป็นห้องสีขาว
อ้าว ทำไมเป็นสีขาว ทำไมเปลี่ยนเป็นสีขาวคะ ไม่เข้าใจ อุ้ยเราเข้ามาในห้องช่องนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ อาดัมตับขาวต้องมาแล้ว แต่อันนี้เอาอาดัมตับดำไปก่อน เราต้องเลือกด่านที่มันมืดๆนะ อาดัมไอพวกกบมันจะไม่เห็น โอโออีเอ็นเอ็น
ATEVEHANHUNGX8F เซ นี่คือโอตะวะ
ฮะ พี่อะไรนะ พี่คืออดัมตับดับดับดับแปะแปะอะไรไม่รู้ อุ้ยเอามาแอบใต้ล่างนี้หรอ ระวังกบเจอนะ กบเจอได้นะ กบมันรู้จะตายสมัยเนี้ย
ไม่เป็นไรครับ
กบเขากินสมองหมูจนฉลาด
สารินีแสงแก้ว